สวัสดีนะครับ ก็สำหรับคนที่จะเป็นเจ้าของห้องนะครับ หรือว่าเป็น host ทาง Zoom เพื่อใช้ในการทำธุรกิจนะครับ ควร setting อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเราจะไปแก้ไขหลังบ้านนะครับ ต้องไปเข้าที่เว็บนะครับ zoom.us เหมือนที่เขาผมเข้าหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็กด sign in นะฮะพอเรากด sign in ปั๊บเราก็จะเจอนะครับ ให้เราล็อกอินทีนี้พอเราล็อกอินนะครับ ก็อ่ะผมล็อกอินก่อนนะ มันจะเข้ามาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ทีนี้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะไป setting อะไรก็ไปกดที่ setting นะฮะ แล้วพอกดที่ setting นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ meeting recording telephone นะครับ เราจะไปเน้นที่ meeting แล้วกันนะฮะ ก็อันแรกนะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติเราเปิด host ก็เปิดห้องปั๊บ มันก็จะเปิดวิดีโอขึ้นมาเราตั้งไหม หรือ participant วิดีโอก็คือคนที่เข้าร่วมเนี่ย ก็คือ start ด้วยวิดีโอเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าอันที่ผมจะเน้นนะฮะ ก็คือ join before host ถ้าสมมุติว่าเรามีทีมงานเขาจะใช้ account เรานะฮะ บางทีเราก็ไปตั้งแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้เขาเข้าก่อนเรา เพื่อให้เขาเข้าไปพูดคุยก่อนก็ได้นะฮะ เนี่ยเราก็แก้ได้นะครับ แต่ผมก็จะให้แบบนี้เพราะว่าบางทีกลุ่มเราเริ่มมีคนใช้เยอะแล้วนะครับ Use personal meeting ID when schedule a meeting นะครับ ก็คือใช้แบบ ID หลักล็อกไว้เลย ไม่ต้องให้มัน random นะครับ เราก็ล็อกแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กเอาหมดเลยนะ เพราะว่าจะได้แบบล็อกไว้ไม่ต้องส่งลิงก์ทุกรอบนะครับ ก็ใช้ลิงก์เดิมๆได้นะครับ ให้เราดูนะครับ อันนี้ผมจะเซตแบบนี้ไว้นะฮะ เอาที่จำเป็นก่อน ผมจะลบ require password ออกเวลาสมมุติ start meeting เพราะว่าบางทีพบว่าเดี๋ยวบางคนต้องใส่รหัสนะครับ เราอยากให้มันเข้าง่าย เราก็เลยเอา password ออกนะครับ ทั้ง 2 อันเลย อันนี้ก็คือถ้าตั้งตารางเวลาประชุมก็จะต้องใส่ password ผมว่าออก อันนี้ก็คือถ้าตั้งแบบฉุกเฉิน ก็เอา password ออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ password เลยนะฮะ ทีนี้อันนี้ผมเผื่อไว้ก็คือ embed password in meeting link ก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่าส่งลิงก์อ่ะไม่ต้องมาใส่ password แล้ว เพราะว่าลิงก์ถือว่าได้ใส่ password ไปให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้นะครับ ก็ mute participant mute ไมค์ของคนที่เข้าร่วมนะครับ แล้วแต่เราว่าเอาก่อนไหมนะครับ ก็เอาได้นะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาออกนะ require password for participant joining by phone ถ้าใครล็อกอินผ่านโทรศัพท์ก็ไม่ต้องใส่ password นะครับ อันนี้เราก็ลงไว้แบบนี้ คราวนี้มาดูส่วน basic บ้างนะครับ ผมทำอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ผมไม่ค่อยได้แก้มัน มีแก้เพิ่มก็คือ co-host นะครับ co-host ของเราเนี่ยก็คือ เราสามารถ add ผู้ช่วยที่มาเป็น host ได้ เขาสามารถเปิดปิดไมค์สามารถเรียกว่าพูด แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมก็เลือกเอาเพราะว่านี้ผมว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับการประชุมของเรา polling ไม่ต้องเอาก็ได้ เป็นการ survey ตั้งคำถามนะฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่มันก็จะโอเคหมดละนะครับ annotation ครับก็ allow participant to use ก็คือพูดง่ายๆคือให้เขาสามารถใช้เครื่องมือขีดเขียนได้ไหม อันนี้แล้วแต่เราเลยนะฮะ ก็จริงๆเอาก็ได้ แต่เวลาเราต้องไปแก้ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ whiteboard นะครับ remote control ผมเอาด้วย whiteboard เอาด้วยเผื่อใช้นะครับโอเค ตรงนี้ก็ให้เขาสามารถเปลี่ยนชื่อตัวเองได้นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยถ้าเราจะ after meeting นะครับ ก็คือเรามี breakout room หรือเรามีทีมงานนะครับเข้ามาจัด house meeting หลาย ๆ กลุ่ม หรือสปอนเซอร์หลาย ๆ หลาย ๆ จุดนะฮะ ก็ให้เขาเข้า account เดียวแล้วเราก็เป็นคนดึงคนเข้าห้องก็ได้ breakout room เลยสำคัญนะฮะ ที่ให้ติ๊กถูกตรงนี้ก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถตั้งห้องในตารางก่อนได้ ก่อนที่เขาจะเรียกว่านะครับก่อนประชุมอ่ะเราสามารถตั้งห้องแยกไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ติ๊กอะไรมากนะครับ อันนี้group hard disk video ก็แล้วแต่ใช้ได้นะฮะ activate higher โอเค visual background auto โอเคฮะ อันนี้ waiting room ผมไม่เอานะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องตอบรับให้เขากดเข้ามาได้เลย ทีนี้มันจะมีอันนี้เราติ๊กเลยฮะ allow live streaming เพราะบางทีเราจะ streaming นะครับ ก็คือ zoom ไปด้วย Facebook ไปด้วยได้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้แก้อะไรละนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ในส่วนนี้ฮะ